สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะมาคำนวณนะคะ เกี่ยวกับนะคะ ความต้านทานนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ในที่นี้นะคะ ในที่นี้ก็คือกระแส ไฟฟ้า และความ ต่างศักย์ นะคะ และความต่างศักย์ไฟฟ้า ของตัวนำ ไฟฟ้า มีความสัมพันธ์ นะคะ ดังนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูนะคะว่าคำว่าความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของกระแสไฟความต่างศักย์นะคะ ความต่างศักย์ของตัวนำนะคะ ในที่นี้ อ่ะ ในที่นี้เขียน นะคะ ให้อยู่ในรูปของกราฟนะคะ จะได้เป็นลักษณะดังนี้นะคะ อ่า กราฟ ลักษณะนี้เราจะเรียกว่าเป็นกราฟ เส้นตรงนะคะ อ่า จุดกำเนิดก็คือศูนย์ ถ้าเราเห็นเนี่ยค่ะ อ่า ลักษณะของกราฟเป็นกราฟเส้นตรงนะคะ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นแกน x นะคะ แกน x ก็จะเป็นแนวนอนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแกน y นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ ในส่วนของแกน x นะคะ ก็คือความต่างศักย์ นะคะ ความต่างศักย์ ไฟฟ้า นะคะ ความต่างศักย์ไฟฟ้า คร่อม นะคะ คร่อม ตัวนำไฟฟ้านะคะ ในที่นี้ความต่างศักย์นะคะ เราจะให้หน่วยก็คือเป็นโวลต์ นะคะ สัญลักษณ์ก็คือโวลต์เหมือนกันนะคะ ส่วนแกน y นะคะ แกน y ก็จะเป็น กระแสไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้า ที่ผ่าน ตัวนำไฟฟ้า นะคะ คำว่ากระแสไฟฟ้านะคะ ในที่นี้สัญลักษณ์ให้เป็น I นะคะ อ่า ให้เป็น I นะคะ เอ่อ หน่วยก็คือเป็นแอมแปร์นะคะ ทีนี้เราจะได้ความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เอ่อ จะได้ว่านะคะ จากกราฟเส้นตรงนะคะ ลักษณะในที่นี้ก็คือเป็นกราฟ นะคะ ลักษณะของกราฟก็คือกราฟเส้นตรง นะคะ กราฟเส้นตรง ทีนี้เราก็จะได้นะคะ จะได้ว่านะคะ ในที่นี้ ก็คือ V ส่วน I นะคะคำว่า V ส่วน I นะคะ ก็คือ slope นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ V ส่วน I ในที่นี้เท่ากับ slope นะคะ อ่า เท่ากับ slope นะคะ slope คำว่า slope นะคะ slope ก็คือ ตัวนี้นะคะ ปกติของคำว่า slope นะคะ ก็คือ x ส่วน y นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ x ส่วน y ในที่นี้แล้วมันสัมพันธ์กันยังไงกับ เอ่อ นะคะ สัมพันธ์กันยังไงกับตัวนำไฟฟ้านะคะ เอ่อ x ส่วน y ก็คือ v ส่วน i v ส่วน i ก็จะได้เป็นนะคะ เส้นนี้ก็คือเป็น r นะคะ เพราะฉะนั้น slope ในที่นี้เท่ากับนะคะ เอ่อ r ก็คืออันนี้ก็คือนะคะ ในที่นี้เราจะให้เป็นตัวนะคะ ตัวต้านทาน อ่า ทีนี้เราก็จะได้ว่าเราก็จะได้เป็น อ่า เป็นความสัมพันธ์ในรูปของสามตัวแปรนะคะ เราบอกว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้น อ่า ดังนั้นจะได้ความสัมพันธ์นะคะ จะได้ความสัมพันธ์ในที่นี้ก็คือกระแสไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้า ความต่างศักย์ไฟฟ้า ตัวสุดท้ายและความต้านทานนะคะ ไฟฟ้านะคะ ดังนี้ อ่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะ V ส่วน I เท่ากับ R นะคะ อ่ะ เขียนใหม่นะคะ ตรงนี้ V ส่วน I เท่ากับ R ตรงนี้นะคะ อ่ะ หลังจากที่เราได้เป็นความสัมพันธ์ อันนี้ก็จะได้มาเป็นนะคะ มาเป็นสูตร อ่า สูตรการคำนวณนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ถ้านะคะ ในกรณีที่เราให้ตัวนำต่างกันนะคะ อ่ะ ในกรณีนะคะ ในกรณีที่เปลี่ยนนะคะ ในกรณีที่เปลี่ยนตัวนำไฟฟ้า อ่ะ สมมุติว่าเปลี่ยนตัวนำไฟฟ้านะคะ ตัวนำไฟฟ้าที่มีความต้านทาน ไฟฟ้า ต่างๆกัน พบว่า นะคะ พบว่าอัตราส่วน ระหว่าง นะคะ ระหว่าง ค่าความ นะคะ ค่าความ ต่างศักย์ไฟฟ้า นะคะ กับ กระแส ไฟฟ้า ก็ จะต่างกัน นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราให้ตัวนำ เอ่อ นะคะ ตัวนำที่มีความต้านทานต่างๆกัน นะคะ พบว่า นะคะ อัตราส่วนของความต่างศักย์ นะคะ ความต่างศักย์กับกระแสก็จะต่างกัน นะคะ อ่า ทีนี้ดังที่เรา รู้มาแล้วนะคะ กราฟของความสัมพันธ์ นะคะ ลักษณะ นะคะ กราฟ อันนี้ อันนะนะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ I นะคะ อันนี้ V นะคะ ที่ตัวนำต่างๆนะคะ อ่า ที่ตัวนำต่างๆ ตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวนำ อันนี้ให้เป็น นะคะ ตัวนำไฟฟ้านะคะ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวนำไฟฟ้า นะคะ อ่า ตัวนำ ไฟฟ้า ตัวที่สอง อ่า หนึ่ง สอง นะคะ อ่า ต่อไป ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ คือมันจะต่างกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนำนะคะ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวนำนะคะ อัตราส่วนของความต่างศักย์กับกระแสก็จะ ต่างกัน อ่ะ อันนี้เป็นสามนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ เมื่อกี้สูตรนะคะ สูตรเราได้ว่านะคะ สูตรในที่นี้ก็คือ นะคะ สูตรเมื่อกี้นะคะ สูตรก็คือ อ่า V ส่วน I นะคะ เท่ากับ R นะคะ อันนี้คือสูตร ที่เราจะใช้ในการคำนวณ อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการคำนวณนะคะ อ่ะ วิธี การคำนวณ นะคะ วิธีการคำนวณ ในที่นี้นะคะ เราจะ นะคะ เราจะคำนวณในลักษณะที่ อ่า คำนวณจากกราฟก่อน อ่า ในที่นี้ให้เป็นแบบที่หนึ่ง นะคะ แบบที่หนึ่ง คำนวณ นะคะ คำนวณจากกราฟ ดังนี้ อ่า คำนวณจากกราฟดังนี้นะคะ อ่า คำนวณจากกราฟดังนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็จะให้กราฟเป็นลักษณะก็คือ อ่า อันนี้เป็นกราฟเส้นตรงนะคะ โดยที่ผ่านจุดตัดก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็กำหนดให้นะคะ อันนี้เป็น V อันนี้เป็น I นะคะ อ่ะ ในที่นี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสองนะคะ อ่ะ สอง ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ ต่อไปเพิ่มไปอีกสอง อ่ะ ตรงนี้เป็นเพิ่มไปอีกสองก็เป็นสี่นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้นะคะเป็นหกนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตคำว่า slope นะคะ slope เนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะคะ คำนี้นะคะ ตามหลักคณิตศาสตร์ คำว่า slope นะคะ ในที่นี้เท่ากับ x ส่วน y จะเอาจุดไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ อ่า เขาให้คำนวณนะคะ จากกราฟ อ่า ทีนี้จากกราฟมาดูโจทย์ก่อนนะคะ จากกราฟ แสดงความสัมพันธ์นะคะ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างนะคะ ระหว่างความต่างศักย์ ระหว่างความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทานนะคะ อ่ะ ทีนี้คำถามก็คือนะคะ ตัวต้านทานนะคะ ตัวต้านทานไฟฟ้า นี้มีค่าความต้านทานนะคะ ความต้านทานไฟฟ้า เป็นเท่าใด อ่า เป็นเท่าใด ในที่นี้นะคะ เขาถามหานะคะ ก็คือ อ่า ตรงนี้นะคะ เขาถามหาตัวต้านทาน ในที่นี้ก็คือนะคะ เขาถามหาตัว R เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราเห็นกราฟลักษณะนี้นะคะ ทุกอย่างเรารู้หมด แต่ตัวหนึ่งที่เราไม่รู้ก็คือตัว ตัว R นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ วิธีทำ อ่า วิธีทำ เราบอกว่าเราดูได้จากกราฟเมื่อกี้นะคะ อ่า วิธีทำ เราบอกว่าจากความสัมพันธ์เมื่อกี้นะคะ สูตรนะคะ สูตรว่า อ่า V ส่วน I เท่ากับ R นะคะ V ส่วน I เท่ากับ R ทีนี้ถ้าเราดูนะคะ เราจะหาจุดไหนก็ได้นะคะ เท่ากันหมดเลยนะคะ เราเลือกมาสักหนึ่งจุดนะคะ ในที่นี้เอาเลขน้อยๆนะคะ อ่ะ ก็คือสองนะคะ V สองนะคะ I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ไปแทนค่านะคะ จะเลือกจุดไหนก็ได้ สี่ ก็ได้ หก ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ไปแทนนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ ก็จะได้เป็น V ในที่นี้เราเลือกว่า สอง นะคะ ส่วนด้วย I ถ้าเลือก V สอง I ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ R นะคะ ดังนั้น R ก็จะเท่ากับนะคะ สองร้อย โอห์ม นะคะ สองร้อย โอห์ม ดังนั้นนะคะ ดังนั้นความต้านทานไฟฟ้าในที่นี้นะคะ ดังนั้นความต้านทานไฟฟ้าเท่ากับนะคะ สองร้อย โอห์ม นะคะ สองร้อย โอห์ม ทีนี้อ่าต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำนวณนะคะ ในการใช้นะคะ สูตรนะคะ เมื่อกี้จากกราฟนะคะ อ่า ทีนี้ดูนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่า ตัวอย่างที่สองเนี่ยนะคะ อ่า จากโจทย์ก็คือวงจรไฟฟ้านะคะ วงจรไฟฟ้ามีความต่างศักย์นะคะ มีความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ คร่อมหลอดไฟฟ้านะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ คร่อมหลอดไฟฟ้าเท่ากับนะคะ เท่ากับ เก้า โวลต์ อ่า เท่ากับ เก้า โวลต์นะคะ ถ้าหลอดไฟฟ้านี้นะคะ มี ความต้านทานนะคะ มีความต้านทานไฟฟ้า สามสิบ โอห์มนะคะ ค่าที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์นะคะ จะเป็นเท่าใด อ่า ทีนี้มาดูนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้สูตรนะคะ อ่า ใช้สูตรก็คืออันนี้นะคะ เมื่อกี้ อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็คือ อ่า คำนวณจากโจทย์นะคะ คำนวณจากโจทย์ อ่า ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีทำนะคะ วิธีทำ อ่ะ ทีนี้เรามาเลือกนะคะ มาดูนะคะ ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง อ่ะ ในที่นี้นะคะ ความต่างศักย์นะคะ ไฟฟ้าก็คือมีหน่วยเป็นโวลต์ ก็คือ เก้า โวลต์นะคะ ต่อไปโจทย์ให้อะไรมาอีกนะคะ โจทย์ให้ก็คือนะคะ ความต้านทานนะคะ อ่า ในที่นี้กำหนดตัวแปรนะคะ ค่าความต่างศักย์อันนี้คือ V นะคะ V อ่า ต่อไปความต้านทานอันนี้คือ R นะคะ ดังนั้นโจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามก็คือนะคะ โจทย์ถามคำว่าอ่านได้จากแอมมิเตอร์อันนี้นะคะ คำว่าแอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์วัดกระแสนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถาม I เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะแทนค่านะคะ อ่ะ ได้ว่านะคะ อ่ะ ตรงนี้ก่อนจะคำนวณเราก็เขียนว่าจากโจทย์ก่อนก็ได้นะคะ จากโจทย์ V เท่ากับ เก้า โวลต์นะคะ R เท่ากับนะคะ สามสิบ โอห์มนะคะ ส่วน I เราไม่รู้นะคะ ทีนี้จากโจทย์เสร็จเราก็เขียนว่าจากสูตรนะคะ จากสูตรก็จะได้ว่านะคะ V ส่วน I เท่ากับ R นะคะ หลังจากนั้นก็แทนค่านะคะ แทนค่าลงไปนะคะ อ่า ทีนี้ ตรงนี้นะคะ แทนค่าก็จะได้ว่า V ก็คือ เก้า นะคะ ส่วน ส่วน I ในที่นี้ส่วน I ไม่รู้นะคะ สามสิบ อ่ะ เท่ากับ สามสิบ หลังจากนั้นก็ย้ายข้างสมการนะคะ ก็จะได้เป็น I เท่ากับนะคะ จากหารย้ายไปเป็นคูณ สามสิบ จากคูณย้ายมาเป็นหารก็จะได้เป็น เก้า นะคะ เก้า ส่วนสามสิบ นะคะ เก้า ส่วนสามสิบ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะคะ ในที่นี้แอมแปร์ นะคะ เพราะว่าเป็นกระแส เราก็ตอบว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้นกระแส ไฟฟ้านะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์ นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ เราก็สรุปนะคะ สรุปว่า นะคะ ความสัมพันธ์ นะคะ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่าง I ก็คือกระแสไฟฟ้า นะคะ กระแสไฟฟ้า ไฟฟ้าความต่างศักย์และความต้านทานนะคะ ดังนี้ นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ V ส่วน I เท่ากับ R หรือนะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ก็ได้ นะคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ก็ได้ อ่า นะคะ เราก็จะนำสูตรนี้ไปคำนวณนะคะ